เมื่อพูดถึงชื่อเจ้าพ่อหนังบู๊อย่างเลียม นีสัน หลายคนอาจจะนึกถึงซีนแอคชั่นที่ไม่ว่าจะเรื่องไหนๆ ก็กระหน่ำจัดเต็มแบบ non-stop นอกจากนั้นเลียม นีสันยังมีทีมโปรดิวเซอร์คู่บุญอย่างแอนดรูโลนาและอเล็กซ์ไฮเนแมนสองโปรดิวเซอร์ key man คนสำคัญที่เคยพาเลียม นีสันไปสร้างปรากฏการณ์ความระห่ำมาแล้ว ในยานพาหนะทุกรูปแบบตั้งแต่บนบกอย่างใน The Commuter ไปจนถึงความระทึกเหนือฟากฟ้าใน Non-Stop ครั้งนี้พวกเขาจะพาเลียม นีสันไประทึกอีกครั้งกับภารกิจเหยียบระห่ำแห่งปี
Stop the car!
ที่ผสมเอาไว้ทั้งความระห่ำตามแบบฉบับ Taken รวมเข้ากับ mission ไล่ล่าระทึกของภาพยนตร์เรื่อง Speed ออกมาเป็นปรากฏการณ์มันเหนือคาดครั้งใหม่ของเลียม นีสันนาทีนี้ คาดเข็มขัดเตรียมรับความมัน เพราะกันยายนนี้เลียม นีสันจะกลับมาอีกครั้งแบบโคตรอันตราย ในภารกิจขับระห่ำท้านรก ไล่ล่าระทึกเดือดทั้งเบอร์ลินหนึ่งระเบิดติดรถสามชีวิตครอบครัว แขวนบนเส้นด้าย โอกาสเดียวที่จะรอด อยู่ในมือเขาเท่านั้น Retribution เหยียบระห่ำดับโคตรแค้น 7 กันยายนนี้ ในโรงภาพยนตร์